คุณเชื่อไหมครับว่าบนชายแดนไทยกัมพูชา มีปราสาทหินขอมโบราณ ที่ซ่อนเรื่องราวลึกลับไว้มากกว่าที่เราคิด ปราสาทแห่งนี้ไม่ใช่แค่โบราณสถานธรรมดา แต่มันคือร่องรอยของอารยธรรมที่เคยยิ่งใหญ่ระดับโลก วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจ ปราสาทตาเมือนธม สถานที่ที่ไม่ใช่แค่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ แต่ยังสะท้อนการต่อสู้ การทวงคืนอารยธรรม และการพิทักษ์แผ่นดินไทยที่ยาวนานนับร้อยปี ปราสาทตาเมือนธมคืออะไร ปราสาทตาเมือนธมเป็นหนึ่งในปราสาทหินขอมโบราณที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ ตั้งอยู่บนเทือกเขาพนมดงรัก ชายแดนไทยกัมพูชา คำว่าธมแปลว่าใหญ่ในภาษาเขมร เพราะฉะนั้นนี่คือปราสาทตาเมือนองค์ใหญ่ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของกลุ่มปราสาท3แห่ง ได้แก่ ตาเมือนบายกรีม ตาเมือนโต๊ด และตาเมือนธม รายละเอียดเชิงโบราณคดี นักโบราณคดีเชื่อว่าปราสาทนี้สร้างขึ้นตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 16 อยู่ในยุคของศิลปะบาบน และสิ่งที่โดดเด่นมากที่สุดคือศิวลึงที่อยู่ใจกลางปราสาท ไม่ใช่ศิวลึงธรรมดา แต่นี่คือสวยัมภูลึง หรือศิวลึงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในลัทธิไสยวนิกาย และเปรียบเสมือนตัวแทนของพระศิวะ เทพเจ้าสูงสุดของศาสนาฮินดู รายละเอียดทางสถาปัตย์มีท่อสมสูตร หรือท่อระบายน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ต่อจากศิวลึงไปยังระเบียงด้านทิศตะวันออก ใกล้กันยังมีบรรลัยสองหลังที่ใช้เก็บคัมภีร์ และสระโบราณอยู่นอกปราสาท ทุกโครงสร้างสะท้อนความเข้าใจธรรมชาติ ศาสนา และวิทยาศาสตร์ในยุคนั้นไว้อย่างน่าทึ่ง การขึ้นทะเบียนและปกป้องแผ่นดินไทย แม้ปราสาทตาเมือนธมจะอยู่ไกลพรมแดน แต่ความจริงคือในปีพุทธศักราช 2550 กรมศิลปากรของไทยยืนยันชัดเจนว่า ปราสาทแห่งนี้อยู่ในเขตประเทศไทย และยังขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติไทยมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2478 ซึ่งนั่นเกิดขึ้นก่อนที่ประเทศกัมพูชาจะได้เอกราชจากฝรั่งเศสถึง 20 ปี ประเทศไทยใช้หลักสันปันน้ำหรือแนวแบ่งเขาตามมาตรฐานสากล เพื่อยืนยันความเป็นเจ้าของ และที่สำคัญคือมีหลักฐานรองรับชัดเจนทั้งในแผนที่ราชการ และการรับรองของ UNESCO นอกจากนี้โบราณวัตถุบางส่วนยังถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสุรินทร์ภายใต้การดูแลของสำนักศิลปากรที่ 5 ปราจีนบุรี ถ้าคุณชอบเดินทางแนวประวัติศาสตร์ หลงไหลในโบราณสถาน และอยากสัมผัสรากเหง้าอารยธรรมของโบราณที่ยังมีลมหายใจ ผมขอแนะนำปราสาทตาเมือนธม เส้นทางท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่ทางท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดไว้ คุณจะได้เห็นทั้งปราสาทหินที่น่าทึ่ง วิวภูเขาตะเข็บชายแดน และเรื่องราวที่เล่าขานมานับพันปีด้วยตาของคุณเอง คุณคิดว่าโบราณสถานเหล่านี้ควรได้รับการอนุรักษ์อย่างไร ในวันที่ความขัดแย้งของพรมแดนยังคงเป็นเงาที่ไม่จางหาย